เท่านั้นไป เท่านั้นไป
พอแล้วที่ให้เธอ
แรงมาก
จบแล้วฮะไม่ได้
เก่งจังวะ
ผมยังนึกไม่ออกเลย
ไม่รู้เลย
หลอก
เอาแล้วเอาแล้ว
หลอกเขาหลอกเขาหลอกเสียบ
เก่งจริงทำมันเก่ง
จะเปิดให้ฟังต่อนะ
ไม่อยู่
มาครับ
ว้ายโปเตโต้ปะ
ใช่บวชปุ๊บเป็นพระซับเลยบวชปุ๊บเป็นพระซับเลย
อะไรนะ
ไม่มีเอาแล้วนะ
เริ่มเริ่มเริ่ม
มาค่ะ
อ่าวันนี้ขอต้อนรับวงแบ
bamm สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วกลับมาสร้างตำนานบทใหม่อ่าให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับเรา
bamm
ก็ bamm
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 ห้ามแบมนะคะ
ไม่ได้อ่ะเราลองดิลองซ้อมดิ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพวกน้องแบมพวกเราบวม สวัสดีหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเราบวม
ได้
เล่นตัวเองก็เล่นด้วยอ่ะเมื่อกี้เพิ่งแซวไปก่อนที่เราจะ record ว่าเดี๋ยวนี้แบบ
ดีดี
มังนี่เขานอกจากเป็นศิลปินนะเขายังแบบรับรับอีกบทบาทหนึ่ง
เป็นนักข่าว
นักข่าวเอกชน
เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบว่าอยู่ดี
ไม่รู้คือหนูหนูแค่รู้สึกว่าแบบมันเหมือนมีอะไรอัดอั้นตันใจที่อยากจะเล่าให้คนฟังคือหนูว่าเป็นคนชอบเล่าเรื่องอยู่แล้วสองปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปแบบว่างานประกาศรางวัลอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเอามาเล่าให้แฟนคลับฟังในไลฟ์อะไรอย่างงี้ทีนี้หนูก็เลยแบบว่าโอ้ยขี้เกียจเล่าแล้วก็เขียนออกมาเลยแล้วกันอะไรอย่างงี้ใช่แล้วอยู่ดีๆมันก็ไวรัลเฉยเลยก็ไม่คิดว่าจะขนาดนั้น
ๆแต่เราเรื่องเก่งนะโอเคแต่ว่าแน่นอนว่าสามคนมาวันนี้มีผลงานใหม่
ละครเวทีครับ
โอ้โห
มีเพลงครับผม
ใช่เพลงใหม่ของพวกเราค่ะชื่อเพลงว่า
เปลี่ยนตัวผู้เล่น
It's my time to shine.
จริงๆเป็นธีมเกี่ยวกับกีฬาแต่ว่าเรามาเปรียบเหมือนในความสัมพันธ์ว่าแบบถ้าเราแบบว่าแอบเล็งคนคนหนึงอยู่อะไรเงี้ย
แต่เขาแบบมีแฟนอยู่
เขาอยู่ในเกมอะแล้วก็มีมีผู้เล่นจริงอยู่เราเป็นแค่ตัวสำรองเงี้ย
ใช่ก็รอรอว่าแบบมันจะถึงตาของเราแล้วหรือยังอะไรอย่างงี้
อ๋อรอให้เขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาแบบ
ถูก
ไหวก่อน
ไปลงสนามบ้าง
ถูก
อ่ะคราวนี้เป็นแบบเพลงแบบแนวไหนอะคะ
จริงๆ เพลงนี้จะแบบว่า upbeat ขึ้นมาจากแบบว่าที่เราเคยทำค่ะก็เหมือนมันเอ่อคล้ายๆ เพลงเดบิวต์ของพวกเราด้วย แต่ว่ามันเป็นเราที่โตขึ้น
ใช่
เอาละ
ใช่
ก็คือเป็นโดนเทแต่เทอยู่นั่นแหละ
วี สอง
วี สอง
ผมอะไรวะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างแบบไปถ่าย เอ็ม วี มา
ก็เนี่ยครับ
เนี่ย
เนี่ย อุ้ยได้รองเท้าคู่ใหม่มาครับผม
ไอรอนแมน
มันเป็นพ็อปมันเป็นพ็อป
เกิดอะไรขึ้น
เอ็ม วี คุณพระเอก เอ็ม วี แล้วใน เอ็ม วี นี่มันก็มีการเล่นกีฬารักบี้
ส่งบทบาทไปนิดนึง
ส่งบทบาทไปหน่อย
เอาจริงเอาจังมากฉากเล่นกีฬาแล้วก็
เล่นรักบี้ครั้งแรก
เหมือนจังหวะที่เราเตะบอลขึ้นไปเนี่ยพวกเขาไม่ว่าเตะโด่งขึ้นฟ้าผมก็เลยเตะลงขึ้นไม่มีปัญหาอะไรแต่จังหวะขาลงพื้นเนี่ยไปลงนิดเดียวฮะไม่น่าเป็นไรเลยฮะ
แรงมาก
ก็แค่ขาขาดอะ
โอ้โหอันนี้ต่อใหม่
จัง
โอ้ยโอเคก็คือได้รับอุบิเหตุนิดหน่อย
กระดูกเรา
ถ้าใครอยากให้กำลังใจต้องไปดู เอ็ม วี กันเยอะ
ถูก
ก็ตอนนี้นะคะสามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Lit Entertainment นะคะ แล้วก็ฟังเพลงพวกเราได้ทุกๆ Music Streaming
เลยแล้วก็มี challenge เหมือนเดิมครับ เป็น hashtag เปลี่ยนตัวผู้เล่น challenge ครับไปร่วมสนุกกันได้
อ่ะขอสักท่อนหนึ่งนะ
Is นะ
โอเคครับ
One two three
It's my time to shine ถึงเวลาที่จะได้เชิดชายก็จะเลิกเลิกกับเขาจนได้ It's my time to shine You're alone and it feels so right ถึงเวลาเปลี่ยนตัวผู้เล่น
มีรถเวอร์
เฟียวสาว
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราอาจจะแบบเพลาๆกับตี้นิดนึง
เฮ้ย
challenge นี้มันต้องมีความฟาดฟันกันนะ
วันนี้เราจะต่อยมวยกันเหรอ
ใช่เล่นเกมเอาลูกโป่งแล้วก็เหยียบกัน
ที่บอกว่าร้องท่อนฮุกนี่คือเป็นหมัดฮุก
หมัดฮุกไม่ได้ร้องแต่คือหมัดฮุก
เราจะเล่นพระเอก เอ็ม วี กัน
เดี๋ยวเราอาจจะมีเป็น feel แบบแย่งไมค์แบบกระต่ายขาเดียวเอออ่ะและ challenge ในวันนี้นะคะท้าร้องท่อนฮุกค่ะ
เย้
กติกาท้าร้องท่อนฮุกผู้เข้าแข่งขันจะได้ฟังเพลงในแต่ละข้อ ซึ่งอาจจะเป็นท่อนใดท่อนหนึ่งในเพลงก็ได้ เมื่อฟังแล้วรู้ว่าท่อนฮุกของเพลงนั้นร้องว่าอะไร ให้วิ่งมาคว้าไมค์และร้องท่อนฮุกออกมาให้ถูกต้องทุกคำ หากร้องผิดผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมีสิทธิ์แย่งร้องทันที ใครที่ร้องได้ถูกต้องจะได้คะแนนไป หรือถ้าข้อนั้นไม่มีใครร้องถูกเลย ก็จะไม่มีใครได้คะแนน เนาะเรารู้กติกาเรียบร้อยแล้ว เราจะเล่นทีละเพลง
ได้ค่ะ
พร้อม
เป๊ะมาก
และเพลงเพลงแรกคือเพลง
ของมัน
เนี่ยทุกคนก็ทำอย่างนี้แหละ
ทำอย่างนี้ทุกคน
ช่วยกันช่วยกัน
เริ่ม จืมยืม
เพลงนี้ค่ะ
ช้าไปช้าไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะรักจริงแค่เมื่อวานเหรอ ใช่รักจริงแค่เมื่อวาน
มา
เออ
สีให้เธอทั้งใจ
เฮ้ย
ไม่ได้ให้ทุกวันไม่ได้ให้ทุกวัน เธอต้องการแค่นี้
ยังไง
เธอก็ได้แค่นั้นจบอย่างนี้ฉันว่า fair
ฟิน แกะมาเป๊ะด้วย
แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
โอ้
ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แค่
ให้เธอทั้งใจ ทำถึงมากด้วย
แกะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะว่าเพิ่งจำเนื้อมา
ขอลองไล่ฉีแต่ละคนดิ
จี
อุ้ย
จี จี ให้เธอทั้งใจ
นี่ล่ะ
ทีไหนอ่ะ
ทีอี
จีจี โอ้ยถูกจัง ให้เธอทั้งใจ เออ
บี
อ่ามีความเป็นไหวนะยุคเรามีแบบอืม
เอออันเชิญกัน
ตั้งใจ
ทีทีที
ขอมาแล้วขอต้องมา
ที ทีให้เธอทั้งใจ
เออ
อันนี้คือไปทั้งตัว
ไปทั้งตัว
ส่งพลัง inner มา
เหมือนแมวขย้อนขน
อันนี้รักจริงแค่เมื่อวานและข้อแรกข้อนี้นะคะมาได้คะแนนไปค่ะ
ไวมาก ยัง
เฮ้ย
เพลงพี่ดาเพลงพี่ดาเหรอเพลงพี่ดา
ได้เพลงพี่ดา อ้าวมาแล้วเหรอ
มัน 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 มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่ฉันสร้าง
ฉันไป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 
อ่ะหนูก่อนอ่ะงั้นพี่ก่อนนะ
อ๋อที่เธอ
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันก็เป็น
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป เท่านั้น
เท่านั้นไป
เท่านั้น
เท่านั้นไป
แค่นั้น
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง
หลวงตา
ที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป
วันนั้น
เท่านั้นเท่านั้น
อันนั้น
ก็เป็นแค่เพียงภาพ
เสียดายอ่ะ
จังหวะเมื่อกี้ปอมมันคิดอยู่เท่านั้นหรือแค่นั้นวะ
มันมัน
ลังเลทางแยก
แค่นั้นจริงๆเท่านั้น
อีกเดือนหนึ่งอะค่อยว่ากัน
ภาพลวงตามองได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน มันคงเป็นความเป็นความ
อ๋อ
มันคง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม
นี่
เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้าย
พี่ ล้อเล่น กวนกวนกวน
ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเปลี่ยนถ้ารอให้ฉัน
หยุดหยุดหายใจ
หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไป
เย้
ให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรัก
ไปหายใจแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบหายใจแล้วเกือบหายใจแล้ว
เมื่อกี้มีเกือบสะดุดนิด
เกือบรอเสียบละ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ตัวผู้เล่น
เฮ้ยทำไมเพลงนี้เขาแม่นจังอ่ะ
เคยร้อง
เคย
เค
ยเคยเคยออกงานเพลงนี้
เคยออกงานแล้วร้องเพลงนี้มาก่อนมีหน้าคอรัสลายเป๊ะอะไรกันแบบได้เลยนะคะและอันนี้มันคงเป็นความรักนะจ๊ะปอได้ไหมไปค่ะ
โอ้ย เก่งจังวะ
ผมยังนึกไม่ออกเลย
ไม่รู้เลย
หลอก
เอาแล้วเอาแล้ว
หลอกเขาลองแล้วรอเสียบ
เก่งจริงมันเก่ง
เพลงอะไรวะ
จะเปิดให้ฟังต่อนะ
มาครับหมดชี
เออ
โอ้ยไม่รู้ได้ไงวะ
ร้องไงต่อร้องไงต่อ
แต่วันนี้ปะ
ชีวิตฉันให้
รอเสียบก่อนได้ไหมได้ไหมมาต่อ
ไม่เป็นไรเอาเอาอะไร
แต่วันนี้หัวใจเธอให้ เขา คำว่ารัก
และคำว่าเธอ
เอามันไปไกลๆไม่ต้อง มา
ใส่ใจ
ต้องมา บอก วิพอแล้วฉันให้
ไปไปไหมไปไหม
เกือบกลับกลับมาได้
พอแล้วที่ให้เธอ
ฉันให้เธอ
เออ
แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารักไอ้คำว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาบอกพอแล้วที่ให้เธอ
ที่ให้เธอ
จบแล้วฮะไม่ได้
อ่ะผมเอง
เออฝึกสิทธิ์พี่สิทธิ์น้องนะ
ชีวิตฉันให้เธอ
พี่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 
แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา
ให้อย่างน้อง
มาว่ารักไอ้คำมาว่าเรา เอามันไปไกลไกลไม่ต้องมาบอกพอแล้วที่ให้
อันนี้เป็นศิลปินคนไหนครับ
เพื่อชีวิตฉันให้เธอครับผม
จะไม่เพลอทำตัวให้อ่อนไหว
ก็เคยมีเนื้อนี้อยู่ในหัวผมเลย
ต้องเหงา
อุ้ยร้องได้ไง
แต่คงไม่ตาย
อุ้ย
เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว
ยังไม่จบอีกเหรอ
พี่พี่
อะไรอีก
พี่
เธอ
ชีวิตฉันให้เธอ
ไม่น่าเชื่อว่าฮิมร้องเพลงนี้ได้
ใช่
คำเชื่อมันยากนะเว้ย
ผมชอบ feel มากๆ
นี่
เวลาเอาอาหาร
ซื้อขนาด
ใช่แรปอาหารจะได้กินอะไรเนี่ย
เพื่อชีวิต
โอ้ผมหลังๆผมไม่มีอยู่ในหัว
กัน
มันมาครึ่งฮุกใช่ไหมอ่าแต่อันนี้หมดชีวิตนะคะฮิมได้คะแนนไปค่ะ
ไม่รู้เมื่อไรที่
ฮะ
นะ
เฮ้ย
แม่มา
ฉันรู้
อ่าอ่าอ่า
โทษใครไม่ต้องโทษฟ้าดินที่นั่นยังได้เอาวางโทษตัวเองต้องโทษตัวเองที่ทำผิดเธอไม่เธอไปเธอจากไปครั้งนี้จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครต้องมีสักคน
เลแบ็กด้วย
จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ
ไม่มีเธอ
นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหาภัยเลว
มหาภัยจริงด้วยครับ
ฉันจะมีชีวิต ต่อไปยังไง
จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่
นี่แหละนี่แหละเมื่อกี้เจอมหันตภัยป่ะคะ
เลวร้ายครับ
เลวร้ายมาก
เป็นมหันตภัยเวอร์ชันผีเสื้อสมุทรกำลังตามหา
อันตรายมากจริงอันนี้มหันตภัยนี่อันตรายมากและเลวร้ายมาก
เลวร้ายมากด้วย
นะคะและมหันตภัยเพลงนี้บีได้คะแนนไปค่ะ
ชอบ
มา
ฉันมันแค่วายร้าย
ไม่ได้อยู่ดี
เป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้งยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตาย
อย่าพลาด
ก็มันเป็นแค่นิยาย
จบแล้วสำหรับซีรีส์วาย
วายร้ายอย่างฉัน
เออต้องให้อ่ะ
มันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้น
เรามีความหลังอะไรกับเพลงนี้อีกไหมทำไมเป๊ะจัง
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับชอบชอบพี่เต๋าครับ
แต่เพลงนี้ร้องไห้
หรือว่าเป็นวายร้ายกับใครหรือ
ไม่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 เป็นเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นวัยร้าย
โอเคแล้วเพลงนี้วายร้ายนะเป้าได้แรงไปค่ะ
อุ้ย อุ้ยอ๋อไม่ใช่ละคนละเพลงอุ้ยอ๋อไม่ใช่ละคนละเพลง
เออทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ เธอไม่รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากเธอกวนใจ อยากเธอเธอสักคำหน่อยหากว่าเธอรักใครสักคนเธอฝืนใจได้หรือเปล่า
แต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรัก
ประเด็นก็กินนึกว่าเพลงของน้องพินต้าจะออกไปจับไมค์แล้ว
อ่ะแล้วทำไม
ดีเหมือนเลย
แม่นจังเลยอ่ะ
โอ้ตอนเด็กชอบมากชอบพี่นนท์มากแต่พอเริ่มรู้จักก็
ชอบชอบชอบ
มาก
ตอนเด็กด้วยนะ
ฝืนตัวเองไม่เป็นนะคะอันนี้ยังไงคะ
ฝืนตัวเองไม่เป็นเลย
กับฝืนตัวเองไม่เป็นนะ
มัน มันดีแค่ไหน
เฮ้ย
ว้ายว้ายโปเตโต้ปะ
ใช่บวชปุ๊บเป็นพระปั๊บเลยบวชปุ๊บเป็นพระปั๊บเลย
ฉันฉันต้องรอคอยเธออีกนาน
ต่อไปไม่ใช่
ทำถูก
เออ
ทำถูก
ทำถูกทำถึงมาก
เธอเลือกเขา แล้วทิ้งฉันไว้ ตรง
กลองยาว
ทิ้งไว้ตรงกลองยาว ไม่เกินใน
พบคนที่ดี
พบกันพบคนที่ดี
ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ
ปล่อย
ปล่อยมือ
ปล่อยวาง
ปล่อยปลา
ผิด แล้ว
ให้ใจ
อุ๊ยชีแม่นอะ
ปวดร้าว
เท่าไหน
แค่ไหน ลองฟัง อยากฟั
ไอ้
เธอ
เดินจากฉันไป
เมื่อรู้
อะไรนะ
ไม่มี
เริ่มเริ่ม
เมื่อรู้
พบคน
เมื่อรู้ว่าเธอ
พบคนที่ดี
พบคนที่ดี ที่เธอวางไปในหัวใจ
อะไรวะ เอาแล้ว
พบคนที่ดี
มีอะไรมีอะไร
มีอะไร
รู้ว่าเธอ
มีอะไรมีของ
มีคนที่พา
มีของ
ถึงปลายทาง
ทำถูกแล้ว
มีสติแล้วเนี่ย
ลองลองพุ่งพุ่งไปทางเบง
มันไม่มั่นใจไง
ขอเก็บไว้
นี่เออมีดูดกลับไปด้วย
แล้วเมื่อกี้คือถ้าพลาดที่เราเสียบกันยับเลยนะโอ้โห
คือเปิดมาให้แล้วที่เหลือเราเราเก็บให้
แกทำผิดเฉย
ทิ้งไว้กลางทางเพลงนี้นะคะมาได้คะแนนไปค่ะ
ๆสาธุสาธุ
สาธุครับ
เพลงนี้เออมันก็จะเริ่มฉีกแนวกันบ้างไม่หลากหลายจริงนะ
ลูกมาพี่ลูกมาได้เลยพี่ลูก
พร้อมแล้วไปค่ะ
พี่ลูกทุ่งเหรอ
อ๋อรู้
รัก
รู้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 
ปิดปากคุณได้จะจะปิดปากเดียวคุณรับฝากใช่ไหม
คุณ
ฝากความรักจากใครปิดจมูกไม่ให้ได้กินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร จะปิดประตู
ผิดแล้ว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 
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับตอนนี้
มีใครได้ไหมไม่มี
ลองลองลอง
เอาเลยเอาเลยครับ
รอเสียบนะคะ
ลองแกล้งผิดแกล้งผิด
ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
เออ
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นนะปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความ
ไอ้ยา
ฮึบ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 เซเว่น
เมื่อกี้พี่ร้องจะปิดประตูป่ะ
เออ
คือถ้าปิดประตูห้อง
ไม่ได้หรอ
นั่งถูกแล้ว
หนึ่งทีหนึ่งที
เอาเอา
นั่งถูกแล้วนั่งถูกแล้วแต่เขาก็ไวอยู่เด้อ
ไวอยู่เด้อ
มาไปดูเพลงสุดท้ายกันค่ะ
ฮะ
อุ้ยของพี่โดมอะของพี่โดมของพี่โดมข้าไปหาด้วยน้ำตา
ไม่ใช่
ใช่
ปล่อยเขารู้ว่าเราไม่ต้องจะเดิน
จบไปแล้ว
ร้องไงวะร้องไงวะ
ไม่มีใครจะเอาแล้วเหรอพอแล้วพอแล้วบอกตัวเอง ทุกวัน
นิวจิ๋ว
ไม่ใช่
หันไปทางอื่น
นิวจิ๋ว รอเสียบเลย
เวลาที่
เข้ามาเข้ามา
เข้ามา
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 บอกตัวเอง
ช้ำ
ซ้ำๆ
เจ้าพระยาพระยา
เจ้า
เจ้าพระยา
อย่าเสียดายเวลา
เออ
อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม
เป๊ะมาก
บอกตัวเองทุกวัน
อุ้ยแต่พิมรู้เร็วนะ
จริงเขารู้ท่อน verse
ผมรู้เพราะว่าผมเมโลดี้ตึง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 เปียโน
แต่ผมนึกว่าพี่โดมจริงแล้วแรก
ใช่
ชอบข้างหลังมากเลยคือรักเพื่อนสุด
เวลาที่
เข้ามาเข้ามา เจ้าพระยาพระยา
ไม่คือเรากลัวว่าเขาจะร้องไม่ถูก เราช่วยแบบว่า
ช่วยแต่ไม่ให้มันจงแจ้งไป
เออใช่
ๆเนาะอ่ะมันเป็นการ test ว่าเพื่อนเรามีสติดีหรือเปล่า
จริง
นะมีสมาธิไหมนะคะ และเพลงนี้คนจะมาจำไม้ได้ไหมคะ โอ้ยเอาจริงๆคราวนี้คือไม่ธรรมดานะ
ถูกมีคะแนนกันทุกคน
มีคะแนนกันทุกคน
ใช่ครับ
อาร์ตี้นี่คือเขาก็เพลงที่เขาปังเขาแม่นเขาก็สุดเหมือนกันนะ
เขาฝืนตัวเองไม่เป็นจริง
เขาฝืนตัวเองไม่เป็นครับ
อ่ะถามความรู้สึกน้องๆดีกว่าวง bamm เพราะว่าเคยเล่น challenge นี้เป็นครั้งแรกกับตู้ซ่อนหมี
ถูกต้อง
เป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกค่ะสนุกสนุก
มันลุ้นว่าแบบเอ้ย อันนี้เราจะรู้ไหมแล้วแบบ ถ้าเรารู้แล้วแบบเอ้ย อยู่ๆร้องไป
บางทีเรานึกท่อน verse ออก
ใช่
โอ้แต่จริงๆสำหรับหนูอะมันง่ายเพราะหนูเป็นคนชอบจำท่อนฮุก
อันนี้
แต่ว่าแต่ว่ามันจะยาก
อันนี้ขิงขิงหรือเปล่าครับ
ไม่แต่มันจะยากตรงที่คำเชื่อมเหมือนที่อะไรบอกไง
อ่ะถามบีเกี่ยวกับพิมหน่อยว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างได้เจอน้อง bamm อีกครั้งหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยน้องๆน่ารักมากค่ะ เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแล้ว
ขอบคุณมาก
เออเอา
ไม่ดีขึ้นหน่อยเลยคะไม่ดีขึ้นหน่อยเลยคะเหมือนเดิมเลยเหรอ
เหมือนน่ารักเหมือนเดิม
หนูไม่ดีขึ้นหน่อยเลย
อย่างนั้น
ที่มันเพิ่มขึ้นคือไงเพลงที่มันจะยอดวิวเยอะขึ้นหลักล้านหลักล้าน
นีลานีลา
ส่วนตัว challenge ก็รู้สึกว่าเพลงมันแบบมัน mass ทุกเพลงเลยร้องให้ทุกเพลงเลยแค่จำเนื้อไม่ได้
น้องเก่ง แต่ผมต่อให้
โอ้โซโบเยส
เอาวะ อย่างน้อยได้หนึ่งคะแนนก็คุยไปหน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้ สามคนฝากผลงานอีกครั้งหนึงดีกว่าค่ะ
ครับผมครับฝากเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราวง bamm ด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า
เปลี่ยนตัวผู้เล่น
นะครับ Time to Shine ด้วยใช่ไหมโอเคเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ถูกต้อง
Time to Shine นะครับ
Time to Shine
ตอนนี้สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้แล้วนะครับ ที่ YouTube Lit Entertainment นะครับ
เราฟังเพลงได้ทุกๆ music streaming เลยนะ
เลิศ
ถ้าชอบ challenge และคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ขอฝากติดตามช่องตู้ซ่อนหมีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เลิ
อ่ะเอาไว้ถ้าคราวหน้า bamm มีผลงานอะไรอีกขอเชิญมาอีกนะจ๊ะ
ครับผม
หา challenge มันๆไว้รอเลย
เริ่มรอ
ไม่
เอางี้เอางี้พี่ให้โอกาสอาร์ตี้ถ้าเพลงไหนอาร์ตี้ได้อาร์ตี้ยกมือก่อน
เฮ้ย
ผมขอสู้แบบสมศักดิ์ศรี
นี่ก็โดยการหักขาพวกเราทั้งหมดเท่ากัน
One two three It's my time to shine ถึงเวลาที่จะได้เชิดชายก็เธอเลิกเลิกกับเขาจนได้ It's my time to shine You're alone and it feels so right ถึง